มาไปมามันเลยเด้อ โตไปโตมันเลยเด้อ จะทิ้งขี้
ตกเฉอะแฉะปานใดเพิ่นก็มา เพิ่นใจบุญใจกุศลอีหลี ใจบุญใจกุศล บุญตัวจริง อันนี้คือเพิ่นสร้างบุญอีหลี เพิ่นบ่ได้ไปยึดติดความโกรธแค้นนินทาของผู้ใด หม่องใดได้บุญเพิ่นมาหม่องนั้น
มันมีลมแหน่อยู่ดิน้อย
ถึงฝนสิตกฟ้าสิฮ้อง ทางสิเละตุ้มเป๊ะ ก็ยังบุกลุยมาจนได้ เทพภูมิเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ปู่ย่าตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงนิมิตผลดีแก่ศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล มีทุกข์ให้พ้นทุกข์ มีโศกให้พ้นโศก ให้เกิดนิมิตหมายที่ดีแก่ชีวิตของเพิ่นด้วยเถิด ของศรัทธาญาติโยมที่มีจิตใจเมตตา จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล ขอให้เทพภูมิเทวดาทั้งหลาย จตุโลกบาลทั้งสี่นานิยาบาล จงลงบัญชีคนดีไว้เถิด ช่วยสรรเสริญและเชิดชูคนดี เชิดชูคนมีศีลมีธรรม เชิดชูคนที่มีความเมตตา อย่าได้มีภัยมาแผ้วพานได้ มารทั้งหลายทั้งปวง สัมภเวสีทั้งหลายทั้งปวงที่คิดชั่ว ก็ขออย่าให้มันได้มาแผ้วพานเฮาได้ ขอให้มันจงพินาศแผ้วพานหายไปโดยฉับพลันโดยเถิดพวกสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง จงคุ้มครองปกปักรักษาคนดี ทำดี สุผู้สุคน ชั่วทาคนละโลก ขอให้จงเป็นสุขเป็นสุข มีสุขมีชัย ยิ่งขึ้นไปเทอญ
ๆ อยู่มันบ่ล่ม มันนี่บ่ล่มเนาะ